สวัสดีค่ะ เราฝึกอ่านหนังสือนะคะ อ่านออนไลน์ก็ได้ อ่านเป็นเล่มก็ได้นะคะ แล้วอัดวิดีโอด้วย เราจะได้ยินเสียงเราไง แล้วทำยังไงให้อ่านสนุกนะคะ สนุกทั้งตัวเองด้วย สนุกทั้งคนฟังด้วยนะคะ ถ้าคุณได้ฟังฝรั่งอ่านนิทานนะคะ มีทั้งคนที่อ่านสนุกและคนที่อ่านแล้วน่าเบื่อนะคะ คุณก็นึกเอาว่าคุณอยากเป็นแบบสนุกหรือน่าเบื่อ ถ้าคุณอยากเป็นแบบน่าเบื่อก็อ่านไปค่ะโอ้ทอยากเป็นคนที่อ่านสนุกค่ะโป๊ก็แนะนำเพื่อนแล้วก็นักเรียนด้วยนะคะ ก่อนจะมาถึงฝึกอ่านให้สนุกเนี่ยก็ต้องมีการฝึกแล้วก็ฝึกแล้วก็ฝึกทักษะอื่นๆมาก่อนนะคะ แล้วเราก็มีความตั้งใจว่าฉันจะอ่านออกเสียงให้ดีและอ่านให้สนุกด้วย สิ่งที่ทำให้อ่านสนุกคือการเว้นวรรคให้พอเหมาะนะคะ บอกไม่ได้เลยว่าจะยังไงโบ๊ทไม่มีหลักการเลยนะคะ สิ่งที่ทำให้โบ๊ทเว้นวรรคได้พอเหมาะคือโบ๊ทเข้าใจเรื่องที่อ่านว่าเหตุการณ์เป็นยังไง อารมณ์เป็นยังไง ตัวละครรู้สึกยังไงนะคะ และโบ๊ทก็ใส่ความรู้สึกตัวเองตอนที่อ่านด้วย น้ำเสียงเปลี่ยนไม่ได้ค่ะ พยายามอยู่เหมือนกัน หลายๆเรื่องนะคะ ก็ทำให้เสียงตัวละครแตกต่างกันไปเท่าที่ทำได้นะโบ๊ททำได้แค่เล็กน้อยนะคะ ใครที่มีพรสวรรค์ในการทำเสียงแตกต่างกันได้เยอะๆก็ทำไปเลยค่ะ ออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ เสียงท้ายคำ แล้วก็นึกตามให้ได้ เพราะถ้านึกตามไม่ได้เนี่ยทำให้เราอ่านตะกุกตะกัก ไม่รู้จะเว้นวรรคตรงไหนดีไง จังหวะในการอ่านก็ต้องอ่านให้เป็นอารมณ์ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้ตัวเองสนุกไปด้วย ทำให้ผู้ฟังฟังแล้วก็มีความสนุกไปด้วย เห็นภาพไปด้วยว่าเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยเกิดอารมณ์ไหน อารมณ์กลัว อารมณ์ตื่นเต้น อารมณ์เศร้า อารมณ์มีความสุข หรืออะไรนะคะ อันนี้ก็คือการฝึกอ่านนะคะ แล้วตัวเองก็ฟังตัวเองด้วยนะคะว่าฉันชอบหรือยังนะคะ เรื่องการออกเสียงคำที่ไม่ถูกต้องฝึกกันไปเรื่อยๆค่ะ นี่คือการฝึกอ่านเนื้อเรื่องนะคะ ถ้าเราไม่สามารถที่จะเข้าใจเรื่องที่เราอ่านไปด้วยในขณะที่เราอ่าน ต้องฝึกเยอะๆ ฝึกเยอะๆนะคะ เพราะถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ย ก็จะทำให้เราไม่รู้ว่าจังหวะการหยุดอารมณ์ของเรื่องเป็นยังไงกันแน่ ก็ไม่มีความสนุกค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาฟัง ขอให้คุณมีทักษะภาษาอังกฤษพัฒนากันไปทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ